ชิมน้ำมันกันนะครับพี่น้อง ป๊าด <coughs> โอ้ยนะครับพี่น้อง จนสมัครมาดีนะครับขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง เทลงบัดนี้ โอ้ยมือใดก็ขวดโคกมือใดก็ขวดโคกเอามือนี้อีกจักมือครับบัดนี้ พูดนะตำสไบนางนะครับพี่น้องบัดนี้มาแสบๆนำกันเด้อบัดนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายนะครับช่างอ้อนมาอีกแล้วนะครับพี่น้องมือนี้มาคือเก่าคือเดิมนะครับเพิ่มเติมคือได้แนวแสบๆนะครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับสำหรับมือนี้เป็นเมนู ตำนะครับตำเองเลยได้นะครับพี่น้องมือนี้นะครับเป็นตำสไบนางนะครับแสบๆเลยนะครับพี่น้องมือนี้เบิ่งนะครับสีสันจัดจ้านมากๆครับพี่น้องมาเนี่ยขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันนะครับ ใส่มือนะครับพี่น้องนะครับอยากกินแนวทรงซ่วงแสบๆนะครับมาพร้อมกับผักนะครับหลายๆอย่างนะครับเนาะมาครับพี่น้องมาเนี่ยขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันมือนี้นั่งอยู่ในบ้านเด้อนะครับ แบบกรอบๆกรึบๆนะครับพี่น้อง เบิ่ง สไบนางนะครับใส่ใบนางหรือว่าผ้าขี้ริ้วแม่นบ่พี่น้องนะครับเพิ่นเฮ็ดแบบขาวๆเนาะตัวนี้เนาะ เฮาไปซื้อเอาอยู่นำร้านหมูย่างนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ จักผักหยังแหน่นะครับพี่น้อง ตามที่เห็นนี่แหละ เพิ่งเลิกงานมา อยากกินแนวส่วงๆก็เลยจัดจักหน่อย ทุกเทื่อผมจะตำใส่ นี่ ใส่ไส้ตันเห็นไหมพี่น้อง ใส่ไส้ตัน ใส่ เล็บมือนางนะครับ มื้อนี้มาแบบเพียวๆเลย วันนี้ นัว ชิมน้ำมันกันนะครับพี่น้อง ป๊าด โอ้โหนะครับพี่น้อง จนสมัครมาดีนะครับขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง แซ่บตัวละ เพิ่งเอามากินเท่าแล้ว แบบอย่าง ท่านตะวันบ่พี่น้องต้นท่านตะวันบ่ผมก็บ่ฮู้คือกันนะแม่นบ่ ยอดท่านตะวันบ่เพิ่นเอิ้นนะครับ จักมันหยังล่ะกินคือเอา <laughs> น้ำปลาแดกแบบนัวๆ เอาลงไป กินตำยามมื้อแลง มันจะเป็นแบบกึบกึบกึบนะครับพี่น้องแบบ ยำไปแล้วกึบกึบกึบเลยแซ่บ ตอนยาวครับตอนนี้ มึง ขาดบ่ มันสิบ่หลมปากนะครับพี่น้อง <laughs> ม้วนผักเข้าไป โอ้ย ลงคอดีขนาด กินอย่างเดียวเลยนะครับพี่น้อง <coughs> มาฮอดหม่ำเอาหม่ำเอา กินข้าวมาจากโรงงานแล้วนะครับพี่น้อง มาฮอดก็เลยมากินตำ ถ้าว่าซั่นมันสิแสบท้อง ปั่นข้าวมาแน่ละนะครับ คิดอยากตำแฮงๆ นะครับมื้อนี้ มันเมื่อยหลาย มันฮ้อน มันสิบ่ส่วง แต่ตอนนี้เนี่ย แซ่บพี่น้อง สุดยอด ตอนสุดท้าย ตอนบักใหญ่เลยบาดนี้ โอ้ นะครับ เอา เข้าปากได้บ่ล่ะ เอา แบบกรึบๆเลย กินหมากมือก่อน โอ้ เข้าท่า โอ้นะครับ <coughs> เผ็ดเผ็ดนะครับพี่น้อง เผ็ดคักขนาดเลยนะครับ แฮงสิเบิด แฮงเผ็ดนะครับ ป้อมผักเข้าใส่นะครับ สิไข่ๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาเมนูแซ่บๆนะครับพี่น้องนะครับ มาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้หลังจากเลิกงานมานะครับ อยากกินแนวส่วงๆ แนวแซ่บๆนะครับ ก็เป็นเมนูนี้แหละครับ เอามาฝากมาต้อนนะครับ คือเก่านะครับ หลังจากเลิกงานเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมโดยดีเสมอมา สำหรับคลิปนี้คือเก่าครับ เบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อนะครับพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปในโอกาสต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็สิได้สรรหาเมนูแซ่บๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องอีก สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็สิได้พักผ่อนนะครับ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานสู้งานกันต่อนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ